ครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แบบไม่ต้องใช้น้ำร้อน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตัวนี้ เป็นรสชาบูนะครับ ชาบู เราจะพามาดูข้างในก่อน เดี๋ยวเอาสติกเกอร์วิธีการทำก่อน เนี่ยเราก็ใช้แค่น้ำเย็นนะครับ ในการต้ม แกะเอาให้หมดพวกนี้ ซึ่งผมเมื่อคืนก็กินไปถ้วยหนึ่งแล้ว วันนี้จะมา รีวิวอีกครั้ง เปิดออกมาแฟม มีช้อน อันนี้น่าจะเป็นอะไร เห็ด สลายวะ ฮะ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูสลาย อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มนะ ซีอิ๊ว นี่ก็จะเป็นมาม่า อันนี้ก็จะเป็นถ้วยของมันนะ อันนี้น่าจะเป็น ฮะ อ่านดูกันนะครับ อันนี้คือ ถุงทำความร้อน ซูมมาเลยที่โอ้ยมือกล้อง นี่ถุงทำความร้อน ตัวนี้จะอยู่ข้างใต้นะ ข้างใต้ ทำไงก่อน ไอเดน สอนเอ็มดิล่ะเอามานี่
แกะ
แกะ
แกะหมู
เดี๋ยว แยกเขาบอกเราก็แยกกันนะครับแยกอันนี้แยกออกแยก
แกะใส่มันแกะใส่
ไปเอากล่องมาพี่ให้เพื่อนเฮ็ดให้เพื่อนเคยเฮ็ดมาขึ้น แกะใส่หน้าเลย เราก็จะแกะตัวนี้น่าจะแกะนะ ดูมันมีคู่มือการทำด้วยนะครับ หัก
แกะแล้ว
สลัก อันนี้เขาน่าจะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอ้นี่ไงฉีกถุงพลาสติก หุ้มถุงความร้อนนะครับแล้วก็ฉีกมาเลย ฉีกมาแล้วไง ฉีกมาแล้วยังไง
เอาใส่นี่
ถ้วยฮะ
เอาใส่นี่แล้วก็เทน้ำลง
เอาใส่นี่นี่ ถ้วยต้มน้ำร้อนอ๋อตัวนี้เป็นถ้วยต้มน้ำร้อนนะครับนี่เราก็ใส่ลงไป เอาใส่แน่นี่เลยบ่ ใส่ไปเอาไปใส่หยังหัน อุ้ยกูก็หอนเด้
ยังใส่นี่บ่
โอ้จักถือมือมันห่อนมัน
ยังใส่นี่บ่
เอาน้ำใส่เดี๋ยวกระเบื้องเนี่ย เอาน้ำใส่นี่ <laughs> ต้มมาม่าก็น้ำใส่ตัวเนาะ ใส่หลายว่าหันใส่หลายแล้วก็ ใส่ถุงความร้อนและเติมน้ำเดี๋ยว เติมน้ำแค่ขอบถ้วยเห็นขอบถ้วยนี่บอกนี่จุ่มกล่องมา
ประมาณนี้
เนี่ยมีขอบถ้วยนะครับ
ใส่อันถั่วมา
ใส่ตัวมา ใส่ตัวนี้ก่อนใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าเขาให้ใส่ก็ใส่น้ำใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ
แล้วก็รีบเอาตัวนั้นลง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอีกแล้ว แล้วก็ใส่ ลงไป ให้ถึงขีดตัวนี้นะครับ ปั๊บเข้าไปท่วมเลยชิบหาย แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เอา
มันคือ
เฮ้ย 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 อุ้ยเดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้ว
สัตว์
ฟังเสียงยัง เรียบร้อยเศร้าล่ะ เฮ้ยบ่เศร้าบ่เศร้าเดี๋ยวอ่านหน่อย ถ้วยด้านในเขาบอกว่า รอ10 ถึง 15 นาที อันนี้ก็ปิดเข้าไป
ก็ใส่นี้
ใส่ยัง <laughs> ลืมใส่ <laughs> ไม่มีกันไกลครับฉีกกันเลยครับเดี๋ยวผมกินเองครับ
ใส่ไม่ได้
นี่ครับใส่ลงไปเห็ดหูหนูนะ เมื่อคืนกินนึกว่าสาหร่ายนั่นใส่นี่มันวะ
ใส่ข้าวหนูมันขึ้นจริง
ใส่ลงไป ใส่ลงไป มันก็จะอะไร เรียกอะไรรสชาบูครับมัน
ชาบูน้ำดับ
น่าจะ ซื้อแล้วไปซื้อตัวอื่นมารสชาบูบดแซ่บ ได้แม่ซื้อไม่เอาปิดไว้ รอ10 ถึง 15 นาทีนะครับ รอก็รอ ต่อไป เอามานี่ครับ เนี่ยมันจะมีเสียงครับเงียบอย่าปาก ฟังเสียงครับ <laughs> เนี่ยมันจะมีเสียง ฟด ฟด ของการทำปฏิกิริยาน่าจะเป็นสารอะไรสักอย่างนะ เดือดเดือดเดือดฟดฟดเลยจะว่านี่ <laughs> แล้วก็รอ15 นาทีครับ ไอร้อนเริ่มบอกอันนี้จะร้อนมากเลยครับเนี่ยร้อนหมดเลยนี่ร้อนร้อนนะ ร้อนนะ นี่ร้อนนี่ร้อนนี่ก็ร้อน นี่ต่อเร็ว3 3 15 3กางเกงที่ ดีพัน สายเรือสายมันรุดตรงนี้ สายขาดไหม เบิ้ง
ไอเอ็ม
ไหน โอ้ยขอบคุณครับ
ถือบ่เป็น
เนี่ยเอาน้ำไปให้ไหมไง ใช่ป่ะเออใช่ตอนมันเดือดนะ ตอนนี้ฟันเดี๋ยวหา เนี่ย บัวเดือดด้วยเดือด เนี่ยห่อนแล้วกำลังห่อนแล้ว
มันขี้ข้านไปเอามันก็ว่าบ่
ล่าสุด
นี่
อยาก
เด็กๆ
ตู้เย็น
แล้ว
มันกินหมดแล้ว
เก่าบ่เป็นตัวใส่เด้อใครเบิ่ง
เรียบร้อยไอ้ห้าวายกินเรียบร้อยจัดการเลย
ตก
เอ้ยแซ่บของแท้
โอ้ยไม่ใหญ่เก็บไปหัน เอาไปไว้ในบ้านแถวหนึ่ง
แซ่บเยอะเห็นหูหนู
อยู่ในบ้านมีก็ไปเอาสิล่ะ
แซ่บอยู่
ไว้จะไปเอา เออนั่นน่ะกล้องน่ะ ต้องชัวหลาย หาเครื่อง
ใช่
อยู่บนเครื่องหนึ่ง
เรียบร้อย
เฮียเครื่อง
โอ้ย กินหอมนี่เย่ติมดูอ้าวเย็นนี้เข้าไปเอา
กินไว้เออ ไว้เอ็มชายอยู่นั่น
เออเอ็มไทยนี่
สดนะ
เออนี่แซ่บของแท้นี่ ดู เออ ใจเย็นดิล่ะค่อยๆกิน แซ่บหลาย มันจริงกินมันแซ่บอยู่
สดหลายๆนี่ติล่ะ
เห็นแล้วบ่ก้าว
อยู่ในตู้เย็นเก่านั่น
บอกเขาไปเอาในเฮือนบอกเขาไปเอาในเฮือน
แซ่บเยอะเห็ดหูหนู เห็ดหูหนู ภาพนี่
ลวกเขาข้าวเดียวหันคัดที่ลวกกินอยู่
หายแบงนะ หายแบง สิกินโซ่เขานี่
เรื่องมันลวกเฮือน
มาหมายังไปหามาหมาถ้วยเลยนั่นเจ้าบอกมันไปเอามาหมาน่ะ
เออมาม่าห่อมันมาม่าถ้วย มาถ้วยเบิดแล้ว
เออคือมาหวยเนี่ย
มันน่ะไปหาจังหวันบ่หนาบ่กินบ่กินน่ะ
นี่อะไรมาสวยจะเห็น
ไปเมื่อ
เนี่ยเมื่อไหร่
ที่เฮือนก็หาห้องหัว
มาซิไหมแซ่บบ่แซ่บบ่ถามแซ่บบ่แซ่บบ่ ทานบ่แซ่บโอ้แซ่บของแท้
เฮียที่หัวหมา
โอ้ย โอ้ย
ไอ้บ้ากินได้
โอ้ยโอ้ย
มันบ่แซ่บเลยถ่ายกินต้มยำกุ้ง
กินมันเบิดก่อนจังเมื่อ โอ้ย ว่าทายไว้ตอนมันยุบ
ไปแล้ว
พี่เหลืออยู่ในถ้วย เมื่อไหร่บ่ พี่ไม่ไหวเหลืออยู่ ไอ้บ้า ว้าย กินเลยเออเนี่ยผู้ซิมไอ้มาซิมแล้วก็เมื่อแสดงว่าแสบด้วยดอก หากินไม่ได้แสบอยู่ ว่าเสียบวงมาสุดหนังว่าได้สุดแล้ว
กินแล้วยุบลง
ยังวะ
ซีดลงพร้อม
พอดีหมากิน
ให้มากินพร้อมกินเกินหนึ่งเฮียเกินหนึ่ง
กำไปเต็มมือได้กินสองเส้นแล้วก็ซีดลงล่าง
ให้ว่าซื้อตัวต้มยำมากินอีกครับ
เอาต้มยำนั่น
ว่าแซ่บดอก ซื้อฮอมากินนี่คือเราแซ่บกว่า คือมันได้ ความหมายอย่างซื่อ
ความสะดวก
ความสะดวกเวลาเราไปเขาป่า นั่นคือเติมน้ำเย็นผ่านต้มน้ำร้อน
ไปสิไปป่ามัน
ไม่เคยไปหรอกบอกถึงใครจะไปเขาแคม เพื่อเขาแคมเลยนิดหนึ่ง
เขาใส่
เขื่อนสิรินธร
แม่งเคยไป
เขื่อนสิรินธร
ข้างจะขืนเอาไปนะพวกอันนั้น
ไปเริ่มกินยากินละ กินหยด
มันต้มบักน้ำกันนะมันถึงแห้มขึ้น น้ำมันกินกับปน กินปนนะมัน
กินป่นหมูนี่
กินปนเออปน
ป่นไปอ่ะปลาดุกดีมาหมาได้กินเลยพอแล้วอิ่มแล้ว ได้แล้วมาเบิ่งอันทางใต้มันเป็นแนวไหน ให้ดูนะครับ
เอาแบ่งมาเสียบไฟแบ่ง
เสียบ ให้ดินไปเสียบ เสียบก็เป็นยังไง ปึ๊บ โอ้ เนี่ยครับ
เอาน้ำเติมเขาอีกได้ซื้อ
บอกไปอีก
ได้
ไปเหนือให้น้ำไหม
เทลงก้อนเบิดหันนะ เบิดหันก็เอาไปทุบๆๆๆแล้วก็เทน้ำใส่
ใส่ ใส่ลม
โอ้ยตัวตี
มาได้
ทุบซะก่อน
ทูบยัง
ทุบให้มันเป็นแบนลงมาให้ถุงมันป่อง
โอ้ยบดฟองเนาะพี่
ห่อนนี่เลย
ฮ้อนตะหอนนี่มันฟอง โอ้ยตกใจ เนี่ย เราจะเลิกกินแล้วนะครับเนี่ยพอเสร็จที่นี้ก็ได้ตรงนี้เราทิ้งถังขยะนะครับนี้เรียนมา
ซอกตายเลยกินเข้าไปซอกตาย
โอ้ยใส่ขวดน้ำเอาดิม เอาดิมเลย
นี่อื้อกัน
ดิมหอดขวดไปพ่อจบไลฟ์ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ เอา เอียงเลย
แนว
ไปทิ้งถังขยะ จบคลิปเพียงเท่านี้
พิมพ์บ่ได้เจ้านั่นพิมพ์บ่ได้
ป้ามือบอ
ได้เจ้านั่นพิมพ์บ่ได้ตอนนั้นพิมพ์
ป้ามือบอมือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ต้องใส่น้ำร้อนไม่ต้องใส่น้ำร้อนไม่ต้องใส่น้ำร้อนใส่แค่น้ำเย็นเติมน้ำเย็นหาซื้อได้ที่แม่ซื้อไม่ได้ใส่
บ่หูไปหูหนอก
เซเว่นน่าจะมีนะครับ น่าจะมีเอาไปทิ้งก่อน
อย่าไปพิมพ์
เอาไปทิ้ง ไปอันนี้ไปจบไลฟ์เพียงเท่านี้สวัสดีครับผมแจ๊บแป๊บผมนะ
ขวดเอาไปทิ้งให้หยังละขวด